อ่ะนานาไปนั่งที่ได้เลยค่ะ เฮ้ย ร้านน้ำหน้าโรงเรียนเหรอ โอ้นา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 โอ้ยนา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 สลบไปแล้ว
อรุณสวัสดิ์เอ้ยอรุณสวัสดิ์สวัสดีค่ะแม่ค่ะ
สวัสดีจ้า อรุณสวัสดิ์นะ
วันนี้มีน้ำอะไรแนะนำไหมจ๊ะเนี่ย
โอ้โหนี่เลยเราต้องมาเติมความสดใสยามเช้าสักหน่อยนี่นี่นี่รับนี่ไหมจ๊ะนมฮอกไกโด
ตัวฮอกไกโดคืออะไรเหรอคะหนูรู้จักแต่นมนมวัวค่ะพี่
อันนี้นะคะนมฮอกไกโดเนี่ยเป็นนมที่ทำมาจากวัวค่ะเป็นนมวัวที่เลี้ยงใน
ทำมาจากวัวเขาเนื้อวัวมาคั้นเป็นเลยเหรอคะ
ว่า นมวัวอ่ะแล้ววัวเนี่ยก็เป็นวัวนะคะที่เลี้ยงในทุ่งหญ้าที่ฮอกไกโดทุ่งหญ้านี่อันกว้างใหญ่ให้วัววิ่งเล่นอย่างมีความสุขแล้ววัวมีความสุขเราก็จะได้นี่ค่ะน้ำนมที่มีคุณภาพแบบนี้ค่ะรับไหมคะนมฮอกไกโด
รับค่ะ
เอากี่ขวดคะ
รับน้ำส้มค่ะ
นะคะ รับน้ำเปล่านะคะ
โอเคค่ะเอาแค่นี้นะคะเดี๋ยว
ไม่มีใครสนใจนมเลยเหรอ
ไม่ค่ะพี่ค่ะ
ไม่ไม่
พี่คะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นหนูค่อยมาจ่ายตังค์นะคะพี่ไปแล้ว
ตอนนี้ไม่มีเงินค่ะเดี๋ยวไปขอแม่ก่อนไปเข้าใน
นมนมคุณภาพดีนะคะ ไม่มีใครสนใจนมฮอกไกโดของเราเลยเหรอ
พี่คะพี่คะ
ใครอ่ะไม่เห็นมี ไหนเนี่ย
ข้างล่างค่ะข้างล่าง
จุ้ย อ๋อลูกค้าประจำของเรานี่เองโอ้โหนี่มาอุดหนุนทุกวันเลยนะเนี่ยว่าแต่นานาเออหนูอยู่ชั้นอะไรแล้วคะ
มหนึ่งค่ะ
ฮะมหนึ่งมหนึ่งก็พวกเดียวกับเมื่อกี้สิเป็นเพื่อนกัน แล้วทำไมตัว อ๋อช่างมันเถอะไม่ใช่เรื่องของเราอ่ะรับนมฮอกไกโดเหมือนเดิมใช่ไหมคะนี่ค่ะหนึ่งขวดนะคะเดี๋ยวพี่เปิดให้ อ่า นมฮอกไกโดได้แล้วค่ะ ค่ะ เป็นไงจ๊ะหนูเอ่ออร่อยเหมือนเดิมใช่ไหมจ๊ะ
อร่อยมากค่ะ ขอหนูเข้าห้องเรียนก่อนนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ทรายจดไว้นะแล้วก็อย่าลืมมาจ่ายตังค์ด้วยล่ะ นี่ ลูกค้าประจำของเรากินนมฮอกไกโดทุกวันเลย
โอ้ย โอเคไม่มาเป็นเฮ้ย เฮ้ยแข็งแข็งตีมาช่วยก่อนตีมาช่วยก่อนตี พี่แข็งแล้วพี่ แข็งแล้วตีตีตี
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นน่ะ เฮ้ยเขาสะกิดนิดเดียวนะนานาปิวกระเด็นไปเลยอ่ะเฮ้ยเขาไม่ผิดนะเขาไม่ผิดนะเฮ้ย
เฮ้ยปาร์ตี้นายก็รู้นี่ว่านานาอ่อนแอร่างกายไม่เหมือนพวกเราอ่ะโหยล้มขนาดนี้กระดูกหักไปทั้งตัวแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยพอพอพออย่ามัวแต่พูดมาช่วยขึ้นก่อนเร็วนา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 
ขึ้นมาขึ้นมา
ลุกไหวไหม
ขึ้นมา
ชื่อ
ไม่อะไรขึ้นมา
ไม่เป็นไรนะเพื่อน
จำจีมาเขือปอกแตก
อ่ะฮะมาแล้วจ้า
นั่นเองความเคารพขอ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ้ยนี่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 เช็คชื่อก่อนเลยมา เด็กหญิงพริม
มาค่ะ
โอเคเด็กชายปาร์ตี้ มานะโอเคเด็กหญิงนิตา
Present
โอเคมา เด็กหญิงนานา อ้าวเด็กหญิงนานา เด็กหญิงนานา อ้าว เด็กหญิงนานาอยู่ไหนเนี่ยไม่มาเหรออ่ะไม่มานะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
นานามา
ไหน
นี่
ล่าง
ค่ะ
ข้างล่าง
หนูอยู่นี่ค่ะครู
โอ้ยนานาโทษทีครูก็ลืมไปว่าหนูตัวเตี้ยกว่าคนอื่นเนาะก็เลยมัวแต่มองสูงๆมองไม่เห็นหนูเลยโอเคมาก็ดีละอ่ะอ่ะพูดถึงตัวเล็กตัวใหญ่เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาคุยให้ฟังเรื่องของนมค่ะเด็กนักเรียนคะทุกคนนะคะจะต้องดื่มนมทุกวันอย่างน้อยคนละสามแก้วนะนี่แล้วนมที่กินเนี่ยก็ควรจะเป็นนมที่มีคุณภาพดีมีสารอาหารครบถ้วนนะคะมีแคลเซียมอ่าร่างกายเนี่ยจะได้เจริญเติบโตสมวัยกระดูกจะได้แข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโตตัวตัวสูงสมวัยเข้าใจไหมคะอ่าใครดื่มนมบ้างคะเนี่ย นี่เด็กๆแล้วเด็กๆอ่ะดื่มนมกันที่ไหนล่ะคะเนี่ย
ที่บ้านค่ะ
ที่บ้านใช่ไหมก็คือตอนเช้ากับตอนก่อนนอนใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะ
แล้วนานาล่ะคะหนูตัวเตี้ยแบบนี้ไม่ได้ดื่มนมละสิท่า
หนูกินนมทุกวันเลยค่ะ
กินนมทุกวันเลยเหรอกินที่บ้านเหรอคะ
กินร้านหน้าโรงเรียนค่ะ
ฮะ ร้านหน้าโรงเรียนร้านไหนคะ
โอ้ยการร้านที่ขายอยู่หน้าโรงเรียนไงคะครูร้านที่ขายน้ำคนนั้นนะคะที่มีน้ำหลายอย่างอะค่ะเขามีนมฮอกไกโดด้วยนะคะเมื่อเช้าก็มาบอกให้พวกหนูซื้อแต่หนูไม่ได้ซื้อค่ะหนูซื้อน้ำส้ม
เอ้าเหรออ้าวนานาทำไมถึงชอบกินนมร้านนี้ล่ะคะ
มันอร่อยค่ะ
กินเพราะอร่อยเหรอ จริงๆนมกินเพราะว่าเราต้องการความแข็งแรงเพื่อสุขภาพนะ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ามาเรียนต่อเรียนต่อกันค่ะตั้งใจเรียนอ่านหนังสือเรียนขึ้นมาเลยค่ะเด็กๆ
ได้เวลาผลิตนมฮอกไกโดแล้ว อืมนี่ ครีมเทียม อืมเทเลยเทเลย อืม โอ้ คนคนคน โอ้โหเข้มข้นมากนี่วัวฮอกไกโดเนี่ยวิ่งอยู่ในทุ่งหญ้า อืมแค่นี้ก็ เหมือนแล้วเนี่ย แล้วก็ เด็กๆใช่ไหมชอบนี่เติมความหวานให้นมหน่อย อืมเติมความหวาน อืม แค่นี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็กรอกใส่ขวด ขาย ขวดละสามสิบบาทอุ้ยกำไรเห็นเห็น กรอกเลย อืมเข้มข้นมาก อืมหอม ปิดเลยปิดเลยอืมเดี๋ยวลูกค้าประจำก็มาซื้อ อ้าว
อ่ะโอเคกลับบ้านได้นะคะนักเรียนแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวนักเรียนคะอย่าลืมที่ครูบอกนะจะต้องกินนมกันอย่างน้อยวันละสามแก้วนะคะโอเคค่ะอ่ะกลับบ้านได้ค่ะ
กินน ม ค่ะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไปกลับบ้านกัน
บ๊ายบายเดี๋ยวแม่เรามารับแล้ว
เฮ้ยมีตาเดี๋ยวก่อนตีตีนี่พวกเธอสองคนพวกเราอะไปแวะร้านน้ำนั่งเรียนกันไหม
เออได้ได้ได้ดีได้ดี
อยาก นะแป๊บเดียวเองไปไปกันเถอะไป
ได้เดียวแป๊บเดียว
นานา นานาไปด้วยกันไหม ไปกันไปกัน
ไปไปเก็บกระเป๋า
ไปกลับบ้านกลับบ้าน
เด็กใกล้เลิกเลิกเรียนแล้วไหนจัดการจัดการ
อ้า วสวัสดีค่ะแม่ค่ะ
โอ้โห
เลิกเรียนแล้วค่ะ
เลิกเรียนแล้วเหรอนี่มากินน้ำสดชื่นสดชื่นหลังเลิกเรียนดีกว่า
ใช่ค่ะ แหม ขายทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะพี่เนี่ย
โอ้โห นี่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 กินนี่ดีกว่านมฮอกไกโด
อ่ายินดีค่ะ
ไม่พอพอพอพี่คะไอ้นมฮอกไกโดของพี่เนี่ย
อ่า
ที่นำเสนอทุกครั้งทุกวันค่ะ
บอกสรรพคุณทุกวัน
อยากให้กินไงคะ
เออไม่เอาไม่เข้าค่ะไม่เอา
ไม่ต้อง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 
อ่ะอ่ะงั้นรับ
ค่ะเออ
โนแฟนต้าค่ะโนแฟน
อะไรดี
เออ
ต้า
นัวนมถั่วเหลืองอันนี้ค่ะ
เออก็เอาน้ำส้มครับน้ำส้มครับ
อ่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีใครรับนมฮอกไกโด
ไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอา
เออไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะไม่ชอบ
หนูเอานมฮอกไกโดค่ะ
นานา โอ้โห รับนมพี่เนี่ยทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะ
นานา
นะ
นี่เธอชอบกินนมฮอกไกโดของร้านนี้มากเลยเหรอ
เออ เออกินทั้งเช้าทั้งเย็นเลยอ่ะ
ใช่แล้วมันอร่อยมาก
อืมนานาเนี่ยฉลาดจริงๆเลยเรื่องนมฮอกไกโดด้วยไม่เหมือนกับ
อ้าวอ้าวพี่พี่จะบอกว่าพวกหนูโง่เหรอคะพี่
เออพี่นี่
เปล่า
ว่าแต่ว่าหนูขอดูนมฮอกไกโดหน่อยได้ไหมคะพี่
อ๋อนี่แสดงว่าสนใจนมฮอกไกโดใช่ไหม
เปล่าค่ะหนูแค่จะดูเฉยๆว่าทำไมมันไม่มีฉลากไม่มีวันที่ผลิตไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ
ไม่มีวัน ไม่มีวันหยุดอายุเลยอ่ะ
อ๋ออ๋อนี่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 ก็นมฮอกไกโดอ่ะมันก็เป็นแบบนี้แหละอ๋อไม่เคยกินสิไม่เคยกินนะสิ
อ้าว ไม่ แต่ว่านมปกติมันก็ต้องมีอะไรแปะไม่ใช่เหรอคะพี
ใช่ไหม
่
นมฮอกไกโดไง
ออยอะไรเนี่ย
นมฮอกไกโด
เออ
ช่างมันเถอะ
เออช่างมันเถอะเออว่าแต่นาน่าหายไปไหนนาน่า
เออนะ
เจ้ยอยู่นี่ลืมไปว่านาน่าตัว
ใช่ใช่ใช่
ตัวเตี้ยตัวเตี้ย
เออเออ
เออว่าแต่ว่านานาก็กินนมฮอกไกโดทุกวันทำไมยังเตี้ยแบบนี้อ่ะ
อืม เนี่ยตอนที่ครูถามว่ากินนมใครกินนมทุกวันบ้างฉันตอบครูไปจริงฉันก็ไม่กินหรอกฉันยังสูงกว่านั้นเลย
โอ้นี่นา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 ไม่ต้องไปสนใจพวกนี้หรอกหนูจะเอานมฮอกไกโดใช่ไหมคะแกะเลยนะเปิดเลยนะโอเคเดี๋ยวพี่เปิดให้หนูกินนมมาดีแล้วค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะแม่ค่ะ
โอ้โหก็แน่อยู่แล้วเอาอย่างนี้พรุ่งนี้มาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะไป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 
โอ้ยพวกเราไปกันเถอะพี่เดี๋ยวมาจ่ายตังค์พรุ่งนี้นะคะ
เออ ติดไว้ก่อนนะคะเช้าเย็น
อีกแล้วเหรอ
เออเมื่อวานด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ
เออของวันก่อนด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาจ่ายค่ะพี่บ๊ายบายจุ๊บ
อย่าลืมนะมาจ่ายด้วย โอเคโอเคมาจ่ายหน่อยน้องลืมกระเป๋าจ้ะลืมกระเป๋านะ
จำจี้มา
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
เฮ้ยหวัดดีนะนา
สวัสดีนะนะ
เฮ้ยนี่กินนมฮอกไกโดร้านนั้นอีกแล้วเหรอเนี่ย
เออ กินแล้วเหรอ
ใช่แล้วมันอร่อย
อร่อยเหรอฉันว่านานาบอกว่ามันอร่อยขนาดนี้มันชักจะยังไงยังไงอยู่นะพวกเธอมีใครเคยกินนมฮอกไกโดของร้านนั้นไหมอะ
เออไม่เคยกินอ่ะ
ฉันก็ไม่เคยกินเหมือนกันเฮ้ยฉันว่ามันแปลกๆนะ
อืมใช่
อ้าวคุยอะไรกันอยู่คะเด็กๆ
อ้าวนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่เช้านี้กินนมมากันหรือยัง
กินแล้วค่ะครู
ดีมากค่ะนานานี่แล้วคนอื่นกินหรือเปล่าคะ
อุ๊ย <laughs> ลืมกินค่ะครู
เออเออหนูก็ลืมกินค่ะเดี๋ยวกินเย็นนี้แล้วกันนะคะ
เออเออ ผมกินชานมไข่มุกมาเลยครับครู
นมเหมือนกันเหมือนกันไหมเนี่ยตี้
หืมนี่ก็ลืมนั่นก็ลืมแล้วนี่หนักเลยกินชานมไข่มุกมันไม่ใช่นมนะจ๊ะอ่ะนานาไปนั่งที่ได้เลยค่ะ
เฮ้ยนานาเป็นอะไรอ่ะ
อุ้ยนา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  เป็นอะไรคะนี่ทำไมดูหนูหมดเรี่ยวแรงเงี้ยโอ้โหดูดิตัวอ่อนปวกเปียกเลยทุกคนค่ะ
ครูค่ะนานาเป็นอะไรอะคะ
อุ้ยตายแล้วครูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูดิหน้าตาซีดเซียวอุ้ยทำไมผอมอย่างเงี้ยดูเหมือนขาดสารอาหารเลยอะ
ขาดสารอาหารได้ยังไงอะคะครูนานาเขากินนมทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะครู
ใช่ครับครูไม่ใช่นมธรรมดาด้วยนะครับนมฮอกไกโดนะครับมาจากแม่วัวเลยนะครับที่อยู่บนทุ่งหญ้าเลยนะครับมันน่าจะมีสารอาหารมากกว่านมปกตินะครับ
ใช่ค่ะ
นมฮอกไกโดเหรอ อุ๊ยอันนี้ใช่ไหม ซื้อมาจากร้านไหนอะ
อ้าวก็นมฮอกไกโดร้านน้ำที่หนูบอกครูเมื่อวานไงคะครู
ร้านน้ำหน้าโรงเรียนเหรอ โอ้นั่นน่ะนั่นน่ะโอ๊ยนั่นน่ะนั่นน่ะสลบไปแล้วอ่ะนั่นน่ะ
เฮ้ยนา
รีบพานานาไปก่อนห้องพยาบาล
ไปห้องพยาบาลไปแล้วนะ
โอ้ยนานา ไหวไหมครูคะสรุปแล้วพี่พยาบาลบอกว่านานาเป็นอะไรคะ
นี่หมอมาตรวจเลยแล้วหมอบอกว่านานาน่ะขาดสารอาหารอย่างรุนแรงนะนี่หมอจะต้องให้น้ำเกลือผสมเกลือแร่เลยรู้ไหม
จริงเหรอคะครู
ใช่
นานา
แต่ครูก็งงนะเพราะว่านานาเนี่ยกินนมทุกวันนะกินเยอะกว่าพวกเธออีกทำไมถึงขาดสารอาหารขนาดนี้ได้เนี่ย
นั่นสิคะครูหนูว่านะคะนมฮอกไกโดร้านนั้นนะคะมันจะต้องมีอะไรผิดปกติอย่างแน่นอนค่ะ
นี่นมฮอกไกโดรอบเย็นมาแล้วมาแล้ว
ร้านนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอร้านเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
นี่คุณครูนี่คุณครูมาอุดหนุนน้ำที่ร้านใช่ไหมคะนี่เลยค่ะนี่เลยค่ะขอนำเสนอนี่ค่ะนมฮอกไกโดค่ะนี่นมฮอกไกโดนะคะมาจากแม่วัว
เยอะ ไม่ต้องแล้วค่ะนี่แม่ค้าค่ะขายสรรพคุณทุกวันเลยค่ะไม่ต้องไม่ต้องนี่แล้วครูเขาไม่ได้มาเพื่อมาอุดหนุนนมฮอกไกโดพี่หรอกค่ะ
นี่เธอรับนมฮอกไกโดมาจากไหนเหรอฮะจากไหนฮอกไกโดเหรอ
ใช่ใช่ค่ะมาจากฮอกไกโดเลยค่ะ
จริงเหรอแล้วมันมายังไงนั่งเครื่องบินมาหรือยังไง
เออนั่งเครื่องบินมาเลยค่ะใช่ค่ะ ตรงตรงมาเลย
เอ๊ะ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 นี่อะไรนะนี่อะไรนะ
นี่อะไรนะ
นี่อะไรนะอ๋อนี่ครีมอันนี้นมข้นหวานเอามาทำอะไรเหรอจ้าแม่ค้า
นั่นสิคะ
นี่โอ้โหนี่นี่มีคราบด้วยนี่เอามาทำอะไรฮะฮะฮะนี่นี่เอางี้ครูขอชิมหน่อยนมฮอกไกโดนี่ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมโอ้โหซื้อเลยนะขวดเท่าไหร่
สามสิบค่ะ
อ่ะนี่
ขวดตั้งสามสี่
หืมกลิ่นไม่น่าใช่นะไม่เหมือนนมสดเลย
เป็นไงบ้างครับ
หืม
อร่อย
นี่นมฮอกไกโดเธออ่ะมันเป็นนมข้นหวานผสมครีมเทียมชัดๆเลย
โป๊แตกโป๊แตก
นี่น่านี่นั่นน่ะถึงได้บอกว่าอร่อยก็มันหวานขนาดนี้หวานมันแบบไม่
ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้นานาตัวเล็กอ่อนแอกระดูกไม่แข็งแรงมันก็ขาดสารอาหารนะคะ
ใช่แล้วนี่ทำไมเธอทำอย่างนี้กับเด็กอะฮะแบบนี้เราต้องทำไงกับแม่ค้า
เรามาคิดกันหน่อยค่ะ
แบบนี้เราอยู่ไม่ได้แล้ว
อ๋อรู้แล้วค่ะแบบนี้เราต้อง
แม่ค้าหายไปไหนอะ
ไปนู่นแล้ว